สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะวันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงความรักนะคะประจำเดือนมกราคมนะคะ คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามกราคมนะคะก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะที่กรุณาให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังนะคะทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ Subscribe ติดตามนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงนะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะ ว่าการพยากรณ์เนี่ยจะเป็นแนวทางหรือเป็น guideline ในการ นำไปตัดสินใจหรือไปปรับใช้ในชีวิตแต่ก็ไม่ถึงขั้นเป็นสิ่งที่แบบว่าจะต้องยึดเป็นเอาเป็นเอาตายนะอันนี้ไม่ใช่นะคะจริงๆแล้วมันเป็นแค่ดวงภาพรวมนะคะก็แค่ ให้เอาไป เป็น guideline ได้นิดหน่อยหรือดูเป็นแนวทางแค่นั้นนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของชาวราศีพิจิกนะคะว่าอะไรที่ ถูกต้อง ถึงทำนะคะทำในสิ่งที่ถูกต้องเราต้องมีจุดยืนของตัวเราเองนะคะดูไพ่เป็นการแบบเขาเรียกว่า เป็นเหมือนการผ่อนคลายล่ะค่ะไพ่หมอดูไพ่เหมือนหมอดูจิตวิทยาไพ่นี้มันเชิงจิตวิทยาแหละค่ะนะคะไพ่เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เหมือนกันในการที่ถอดเรื่องราวของชีวิตของคนอื่นได้นะคะ โอเคนะคะอาอาจารย์จะขอสับไพ่ให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ อาจารย์ก็จะขอเป็นเพื่อนยามที่ ท่านผู้ชมมีความทุกข์เนาะเป็นเพื่อน คอยที่จะแนะแนวทาง นะคะ หวังว่าเสียงของอาจารย์ คำพยากรณ์ของอาจารย์จะทำให้คุณผ่อนคลายและดีขึ้น ในความรัก ใครไม่เจอปัญหาไม่รู้หรอกว่าความทุกข์มันคืออะไรเนาะ อาจารย์ใช้ไพ่สี่ใบพูดตำแหน่งปัจจุบันก่อนในเรื่องของความรักนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งได้ไพ่ห้าเหรียญใบที่สองหกเหรียญ ใบที่สามอัศวินถ้วยเอ้ยโทษทีอัศวินไม้เท้า ใบที่สี่ค่ะราชินีไม้เท้านะ ปัจจุบันเนี่ยไพ่ action ใบที่หนึ่งนะไพ่พลังการ์ดใบแรกของตัวตน ชาวพิจิกขึ้นไพ่ห้าเหรียญ ไพ่ห้าเหรียญบ่งบอกถึง จิตใจที่มันหดหู่หรือ มีความแบบ อืมโหยหา ความรู้สึกที่เหงาเศร้าอยู่ในหัวใจ ความรู้สึกเจ็บปวด นะคะ ความรู้สึกที่ มีความรู้สึกว่า เออเขาไม่เห็นคุณค่าของเราก็ได้ นะคะ เรามีความรู้สึกว่าเราทำดีทุกอย่างแล้วอะ ทุ่มเททุกอย่างแล้วให้ ให้ไปหมดทั้งใจแล้วอ่ะ เออ นะคะ แต่ทำไมอ่ะ ทำไมคุณถึงปล่อยให้ฉันอยู่แบบเหงาเศร้า อ่า นะคะ ทำไมคุณทิ้งฉันไป นะ ความหมายไพ่จะออกประมาณแบบเศร้าสร้อยเนาะ การ การขอความเห็นใจ การขอโอกาสก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้โอกาสที่จะ กลับมารักกันแล้วจะขอโอกาสแก้ตัวหรือทำอะไรให้มันดีขึ้นมากกว่านี้ก็ได้ จากที่ว่าก็ว่าทำดีที่สุดแล้วนะคะ แต่จะทำให้ดีมากกว่านี้ เพื่อคนรักจะได้รักเรามากขึ้น นั่นคือสิ่งที่ไพ่เปิดใจของชาวพิจิกออกมานะคะ และมองดูว่า ความ ความหวังความ คิดที่เป็นอยู่ก็น่าจะส่งผลพลังที่ดีพอสมควร นะคะ เพราะไพ่ขึ้นไพ่หกเหรียญนะคะ ไพ่หกเหรียญคือการรีเทิร์นการปรับความเข้าใจ นะคะ การให้ความรักความเอ็นดู การยังแบบ เห็นอกเห็นใจอ่ะ ยังเห็นในคุณค่า ยังเห็นในความดีอยู่หรอกนะคะ เพราะฉะนั้นพลังความรู้สึกของชาวพิจิกที่เกิดขึ้นจะส่งผลในแง่ให้คนรักกลับมานะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ แล้วก็ราชินีนะคะ ไม้เท้ามองความสัมพันธ์ถึงกลับมายังไง อาจารย์ไม่ได้แปลเป็นถึงขั้นคนรักนะ ไพ่ยังเหมือนกับลักษณะของยังเหมือนลักษณะการยืนหันหลังนะเนี่ย ม้าวิ่งไปอีกทาง ผู้หญิงก็หันหน้าไปอีกทาง มันก็แปลว่าการกลับมาเนี่ยมันเหมือนเป็นแค่มิตรภาพ กลับมามีความรู้สึกที่เหมือนดีๆต่อกัน เป็นเพื่อน เป็น เอ่อ เหมือนมีอะไรช่วยเหลือเกื้อกูลได้ เป็นมิตรภาพอะอาจารย์มองยังไม่ได้กลับมาแบบเป็นความรัก อืม ซะทีเดียวนะ อ่า นะคะ ดูเรื่องราวในอดีตของคนรักชาวพิจิกนะคะ ความรักนะคะ อดีตความรักของชาวพิจิก อดีตที่ผ่านมา ความรักชาวพิจิกเป็นอย่างไร เป็นไพ่สเตรนจ์นะคะ เป็นไพ่แห่งความ มีความรู้สึกว่าเข้มแข็งนะ ในอดีตที่ผ่านมา เอ่อ ไพ่ Strength ปะทะไพ่ราชินีเหรียญเนี่ยก็สื่อถึงความรักที่เป็นประเด็นแหละ อดีตที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาของรักซ้อนรักสามเศร้า อาจจะไปเจอคนที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของ เขามีพันธะเดิมที่ยังไม่จบสิ้น นะคะทำให้ชาวพิจิกเนี่ย นะคะมันเหมือนเราเป็นแค่ส่วนเกินในชีวิตเขามะ นะคะเรารู้สึก ความโดดเด่นหรือความมีค่าเราได้ลดลง สถานการณ์ความรักที่มันนิ่งเฉยนะคะมันไม่ได้อย่างใจอ่ะนะคะช่วงที่รักหวือหวือหวาก็หวือหวาแหละไพ่ Strength เป็นภาพผู้หญิงกอดสิงโตแต่ช่วงที่เขา กลับไปดีกับพันธะเก่าหรือสิ่งเก่าๆของเขาเราก็เหมือนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนถูกหลอกไหมทำไมอ่ะเขาโกหกและในหลายๆเรื่องราวที่เขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยทั้งหมดนะคะหรือเรามารู้อะไรบางอย่าง นะคะ The Magician คือการมีเล่ห์เหลี่ยมต่อกันก็ได้นะคะทำให้ชาวราศีพิจิกเนี่ย คือทุกข์ใจอ่ะนะคะ ทุกข์ใจแต่ก็ยังยังไม่หมดรักต่อให้รู้บางเรื่องว่า อืมก็พยายามเหมือนหลอกตัวเองว่าเขายังรักตัวเองอยู่อะนะคะเก้าเหรียญนี้มันเศร้ามันเหงานะคะ เออไพ่อย่างเงี้ยก็คือถ้าแต่งงานก็หมายถึงการเลิกลาหย่าร้างการอยู่แบบโดดเดี่ยว นะคะมันมันเป็นความรู้สึกที่มัน มันเหงามันเศร้าจริงนะไพ่วันนี้นะมันก็แปลว่าอดีตที่ผ่านมาชาวพิจิก เหมือนเหมือนมีรักก็เหมือนไม่มีอะนะคะคือนานๆครั้งเจอกัน ไม่ได้อยู่กันเป็นแบบ เอ่อเหมือนครอบครัวอาจารย์มองนะเพราะว่าไพ่ผู้หญิงปะทะกันรู้แล้วแหละว่าความรักมันซ้อนแน่นอนในอดีตที่ผ่านมาก็คือไม่สมหวังนะคะก็ได้แค่นานๆทีเจอกันนัดเจอกันเป็นความรักที่มันไม่ได้คะแนนเต็มสิบอะมันได้แค่เก้าแหละค่ะเก้าเหรียญนั่นแหละ นะคะแล้วปัจจุบันก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ เรารอเรารอเขาแต่เหมือนเขากลับมากลับมาก็ยังเป็นสถานการณ์เหมือน เหมือนเป็นแค่เพื่อนแต่อย่างน้อยก็ก็กลับมาทำให้ ให้ชาวพิจิกได้ใจชื้นขึ้นหรือมีพลังใจที่ดีขึ้นก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะอาจารย์ว่านะคะเอาเรามาดู ความรักในอนาคตอันจะเกิดขึ้นอีกสิบห้าวันเนี่ย อีกสิบห้าวันนะคะ ความรักในอนาคตของชาวพิจิกนะ ได้ไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ ได้ไพ่ราชาถ้วย ได้ไพ่สี่เหรียญ แล้วก็ได้ไพ่หกไม้เท้า อืม ก็ยังเป็นพลังงานที่ที่มองว่าดีขึ้นแหละนะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้าเนี่ย เป็นไพ่แห่งการไม่ยอมแพ้นะ เป็นไพ่แห่งความมุ่งมั่น ต่อให้จะมีไม้เท้าที่มันขวางอยู่ข้างหน้าเนี่ย ผู้ชายคนนี้กำลังมีความพยายามที่ต้องฝ่าออกไปให้ได้อะนะ ต้องฝ่า เออ นะคะ เพราะฉะนั้น แปลว่าความรักของคุณน่ะ ไม่หยุดหรอกค่ะ คุณจะต้อง เอ่อ พยายามเอาชนะ อืม นะ เอาชนะที่จะได้ครอบครอง อ่า ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของเนาะ ไพ่ราชาถ้วยกับสี่ดาบ อืม จะแปลว่าความรักอยู่ในอ้อมกอด อันจะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะคะ ไพ่อย่างนี้นะ เพราะว่าอะไร เพราะมีไพ่ราชาถ้วยไง มีคนถือถ้วยกำลังจะมอบความรักให้กับชาวพิจิกแล้วนะคะ ไพ่สี่เหรียญแปลว่าการได้สัมผัส การได้โอบกอดนะคะ อ่า นะคะ การได้โอบกอด ได้สัมผัสนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เลยมองเป็นไพ่ที่ดีนะคะ อย่างน้อยที่ ที่หน้าตักรู้สึกจะเป็นเหมือนลูกกุญแจการไขปัญหาได้นะ อาจารย์มองคุณก็ได้ครอบครองแหละแบบนี้เนาะ หกไม้เท้าคืออัศวินขี่ม้าขาวอ่ะนะคะ อ่า แปลว่าความสำเร็จนะ มงกุฎดอกไม้ที่สวมอยู่ปลายไม้เท้าคือชัยชนะ นะคะ เพราะฉะนั้นความสำเร็จชัยชนะ ความงดงามของความรักที่ชาวพิจิกจะได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของและครอบครอง อ่า นะคะ นี่คือความรักอันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะ เรามาดู คนรักของชาวพิจิกบ้าง เขาคิดยังไงและก็ จะทำยังไงต่อไปในเรื่องของความรักนะ ไพ่แทมเบอรันนะคะ ไพ่เด็กถือเหรียญ สิบถ้วยดีมากเลยค่ะ ว้าว ไพ่ดีค่ะ อืม มองเห็นหน้าไพ่หรือเปล่า เดี๋ยวอาจารย์โชว์หน้าไพ่ให้ดูนะคะ Temperance คือการปรับสมดุล การ balance นะ การประคับประคอง การปรับ การปรับให้มันสมดุลกันนั่นแหละค่ะ สมดุลแน่นอน เด็กถือเหรียญ อ่า สิบถ้วย อ่า ไพ่เต็ม ความสมบูรณ์แบบไม่ใช่เก้าเหรียญใบนี้แล้วนะคะ เป็นสิบถ้วยแล้วนะคะ แปลว่าได้ครอบครองจริงๆอ่ะ มีแผนที่จะ ใช้ชีวิตร่วมกัน อนาคตมีตัวน้อยๆ อ่า นะคะ อ่า เพจก็คือมีลูกก็ได้นะ อ่า แต่งงานมีลูกมีครอบครัวที่มั่นคงนะคะ อ่า นะคะ ไพ่พลังงานธาตุไฟ นะคะ ไพ่ราชาไม้เท้าคือความยิ่งใหญ่นะคะในแง่ของความรักที่คุณจะได้เขามาเป็นของคุณอย่างสมบูรณ์แบบและแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้น ไพ่ก็จะแปลว่าคนรักของชาวพิจิกตัดสินใจเลือก เพราะคุณคือคนที่มีคุณค่าการปรับความเข้าใจนะคะ Temperance การปรับสมดุลการปองดอง การพูดถึงอนาคตเด็กถือเหรียญการมีบุตรด้วยกันสิบถ้วยมีครอบครัวที่ สมบูรณ์มีความสุขความอบอุ่น เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆนะคะ ราชาไม้เท้าก็คือความยิ่งใหญ่ของความรักนะคะที่คนรักเขาจะมอบให้กับชาวพิจิกนะคะ อ่านี่ก็คือคนที่อ่า พิจิกคิดถึงอยู่ณตอนนี้นะคะคนที่เข้ามาคุยกัน นะคะความสัมพันธ์จะเกิดขึ้นประมาณนี้นะจากหน้าไพ่นะโอเคนะคะอาจารย์ขอจบคำพยากรณ์แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ